สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิมาเบิ่งทุเรียน
แล้วดีแล้ว
หน่วยเป็นเป็นต้นเป็นเป็น ปกติเคยอั่นซื้อแตะนำตาม ตามตลาดเนาะ ซื้อกินทั่วไป พึ่งได้มาเห็นต้นเป็นเป็น ลูกสดๆแบบนี้ แต่ว่าอันนี้อันเจ้าของสวนเพิ่นว่าอั่นจองหมดแล้วว่าซั่น จองหมดแล้ว อันนี้เป็นสวนของอันพี่เก๋อยู่อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ พี่น้องเบิ้งสะออนคัก เบิ้ง เพียเห็นบ่ ผู้น่ะต้นนี้จักจักหมาก เบิ้งจองหมดแล้วงามสะออนคัก
ว้าว
ได้จับซ้ำนี่ก็ดีแล้ว ลูกนี้ประมาณ ประมาณ น่าจะประมาณ ห้ากิโล ห้ากิโลพี่น้อง เบิ้งเบิ้งอันนี้อีก พี่น้องเบิ้ง บ่เคยเห็นทุเรียนดกปานนี้พี่น้องเอ้ยตาสะออนคัก เฮาก็เคยซื้อกินแต่อยู่น้ำตลาด
เอามาชมสวนเขาเจ้าก็เอาไปนั่งนะ
อันนี้ก็ปีนขึ้นมาเพราะว่า อยากเห็นสะออน
บ่ได้แวะมาเลยช่วงนี้ยากไร่ยากนาพี่เก๋เอ้ย
เบิ้งลูกนี้ พี่น้องเบิ้งลูกนี้ พี่เก๋
ครับ
พี่เก๋ครับพี่เก๋ ปาด พี่เก๋เบิ้งหน่วยนั่นจะกิโลค่ะ พี่เก๋
หาขึ้นแล้วครับ
พี่เก๋ขออนุญาต
หาขึ้น
หากิโลขึ้นปะค่ะ
ครับ
จองหมดแล้วตอนนี้
จองมาแล้ว
อันนี้อั่นกำลังพาพี่น้องเพิ่นมาเบิ่งทุเรียนบ่เคยเห็นพี่เก๋
ไม่เคยเห็น
บ่เคยเห็นนั่นทุเรียนสดๆปานนี้ ลูกนี่ประมาณจักกิโลค่ะนี่
สี่ถึงห้าครับ
ประมาณสี่ถึงห้ากิโล
ครับ
โอ้ยสะออนคัก แล้วแล้วหน่วยนี่อ่ะพี่เก๋ หน่วยนี่เท่าไหร่ค่ะ
สามโลกว่าครับ
ประมาณสามโลกว่า อันเฮ็ดจังไดจังสิได้อันทุเรียนสวนนี่จังไดสิได้กิน
ก็ค่อยกินกับ เก๋ก็ได้ตัว
เพราะว่า เพราะว่าจองหมดเหลือบ่ค่ะตอนนี้
มันบ่เหลือครับ
โอ้ มันบ่เหลือ
แต่ผู้ที่เขาเจ้าสั่งก่อนบางเที่ยวผมก็สิลด ลดให้ผู้เขาเจ้ามาทีห้ลัง
โอ โอ้
อันนี้ผมลดให้กินผู้ละหน่วยสองหน่วยแล้ว
อันนี้ โอ้ อันนี้ผ้าผ้าผ้าพี่น้องเพิ่นมาเบิง พามาเบิงทุเรียนเทิงต้นสะออน เพราะว่าบ่เคยเห็นสดๆขนาดนี้
ครับ
ค่ะ อันนี้ปีนขึ้นมา แต่ว่าบัดลงเด้
ลงลงทางกำแพงนะครับ
อันอันพี่น้องเบิงพี่น้องเบิง
นุ่น นุ่นไปเอาเก้าอี้มาให้
อัน เบิงเบิงซองขึ้นไปจักหมากพี่เกตจักหมากค่ะนี่ต้นนี่
ร่วมสามสิบครับ
ประมาณสามสิบลูกโอ้ย
ว้าว
สะออนคัก พี่น้อง เวลาเห็นสะออนขึ้น แต่ว่าบัดลงเด บัดลงเดเฮ็ดจังใด บัดลงขอกระโดดลง
ได้ได้ครับ
พี่เก
โดดโดดได้ปะ
พี่เกหนูจองลูกหนึงได้บ่
มันตอนนี้ มันมันคนมันเลยของแล้วครับ
ออเดอร์เต็มแล้วเจ๊
ลง ลง
คนมันเลยของแล้ว
เดี๋ยวพาไปเบิ้งเดี๋ยวพาไปเบิ้งต้นไม้อีกพี่น้องสะออนคัก อ่าเดี๋ยวพาไปเบิ้งอีก พี่น้องสิมาพามาเบิ้งทุเรียนต้นนี้ต้นใหญ่คักมีตั้งเบิดหาสิบแปดลูกพี่น้อง ตาสะออนคักมาเบิ้ง พี่น้องมาเบิ้ง
หามันไม่ตัด ยาวก็ไปออกลุงผมปล่อย
พี่น้องต้นนี้ขึ้นบ่ได้เพราะว่ามันสูง
สั่นย้าย
เพียสูงคัก
มันตรงมาแล้วมันย้อน
สูงคักมีหาสิบแปดหน่วย เจ้าของสวนเพิ่นนับไว้หมดแล้ว อยากขึ้นไปส้มใกล้ๆแต่ว่า มันขึ้นบ่ได้พี่น้องมันสูงคัก
โอ้ตัวผมมันยังขึ้นได้เลยมันบ่เป็นหยังดอก
เพีย เพีย
เราจะจับแน่นๆ
แล้วมันเนี่ยได้ตกกับพ่อ
พี่น้อง
ขึ้นได้อยู่
ปัญหาคือกางเกงมันฟิตนี่แหละ มันไม่มีปัญหาบางใดดอก
ก็ผมแขนเดียวผมขาเดียวผมยังขึ้นได้
พี่น้องสะออนเดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวเด้อตั้งหลักก่อน ห้าสิบแปดหน่วย ห้าสิบแปดหน่วยเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งใกล้ๆโอ้ย
โอ้ย
ปาด ปาดงานนั่นคือหลายคักแท้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยสะออนคัก
อยาก
โอ้ยเฮ็ดจังไดนี่สิได้กินนี่ ปลูกจังไดนี่แม่คืองามคักแท้ เฮ็ดจังไดนี่
ผมเอาใจ ครับ
เฮ็ดจังไดสิได้จับจักหน่วยใกล้ๆอ่ะ
จับได้อยู่ดอกขึ้นไปอีก
ขึ้นไปอีก
ครับ
อันพี่เจ๊ คอยให้คอย ผู้งามๆใจเสียคอยขึ้น
Oh no! พวกงามๆมันแหละมาเห็นยังถึงบ่คือหมู่คือพวก
โอ้ยพี่น้องพี่อันนี้พี่มาเบิ้งเบิ้งเนี่ย ได้จับแล้วหน่วยเนี่ย หาสิบแปดหน่วยต้นนี้ พี่น้องเบิ้งเบิ้งเพียพูดนะ แต่ว่าขึ้นบ่ได้เพราะมันสูงค่ะ โอ้ยจับใกล้ๆขอจับใกล้ๆนี่เด้อต้นนี้ ขอจับหน่วยนี่ ขอจับหน่วยนี่ โอ้ยขอจับซื่อๆก็ได้เบิ้งสะออนคัก เบิ้งเพียเพีย ปาดงานั่นงานั่นผู้ด่าผู้ด่า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ปาดงานั่นพี่น้อง งานั่นมีเจ็ดหน่วย พูดอ่ะงาพุ่นกันหลายโอ้ย โอเค พี่น้องพาพี่น้องขึ้นมาเบิง เมื่อยเดี๋ยวเด้อตั้งหลักก่อน พี่น้อง บัด บัดขึ้นมา บัดขึ้นมาขึ้นได้อยู่เพราะอยากขึ้นแห้ง แต่บัดลงเฮ็ดจังไดบัดนี้ พี่น้องบัดลงเฮ็ดจังไดบัดนี้ เดี๋ยวเด้อ อัน ขอลงนี่เด้อ พี่น้องขอลงในเด้อบัดนี้สิกระโดด มือนี่พามาเบิงทุเรียนสามต้นนี่ล่ะ โอ้ยดีใจหลายเมื่อยน้องเดี๋ยว เศร้าเมื่อยจะเข้ากันเด้อ ลงจากต้นนี้เลยแล้วสิพาพี่น้องไปเบิ่งต้นน้อยต้นอายุสี่ปี แต่ว่ามีหมากแปดแปดหน่วย สิพาไปเบิ่งว่า มันต้นซ้ำใดเนาะพี่น้องเนาะไปลงเดี๋ยวเดี๋ยวขอกระโดดกันเด้อโอ้โอ้
เพราะอันมันต่ำ เคยเห็นตอนแบบเป็นหน่อยๆวันนี้
ต้นนี้บ่มีหมาก
ตีตำรวจมา
ต้นนี้บ่มีหมาก
ฮ้อน
สวนนี้จักไร
สี่ไร่สามงานเองครับ
สี่ไร่สามงานมีต้นทุเรียนจักต้นคะ
ร้อย
สี่ไร่ ร้อยต้น
ครับ
เป็นหมาก
เป็นหมากสองสามต้น
สามต้น
เป็นหมากสามต้นอันนั้นหกปีสองต้นเหรอคะ อันนี้สี่ปี
ต้นต้นหนึ่ง ยี่สิบสามสิบปีแล้วต้นแรกอ่ะ
ยี่สิบ
โอ
ต้นให้ญ่ยี่สิบปี
ค่ะ
ต้นเล็กสิบกว่าปี
อืม
ต้นเล็กหกปีเจ็ดปี
หกปีอ่าต้นเนี้ยสี่ปี
จ้ะ ต้นใหญ่สามสิบหน่วยสามสิบหน่วย ต้นละสามสิบหน่วยดิเนาะ
ต้นใหญ่หกสิบ
หกสิบหน่วยโอ้ต้นใหญ่หกสิบ
ห้า ห้าสิบแปดหน่วย
ห้าสิบแปด ต้นนี้
สามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ด
ค่ะสามสิบเอ็ด แล้วก็ต้นสี่ปีต้นวังหัน
แปดหน่วย
แปดหน่วย
แล้วนับไปหมด
โห
หกสิบห้าสิบแปดหน่วยแล้วยังนับได้
พี่น้อง เจ้าของสวนเพิ่นนับไว้หมด เพิ่นนับไว้หมดสุหน่วย
นับไว้เบิ่งเบิ่งคนว่า
สะออนว่าสิ
ผู้สิ
ว่าสิปิดเอาจักหน่วย
ปันใน
เพิ่นบอกว่าเพิ่นนับไว้แล้วพี่น้อง
เจ้าจังใดนะ
เออถ้าบ่ได้ให้ได้หน่วยหนึงเด้อของข่อยเด้
อ่า
เพิ่นนับไว้แล้ววังหันเฮาเฮาเบิ่งต้นวังหัน
พี่น้อง
หกปี
เจ๊
ทุเรียนหกปี
พี่อยากได้เจ้าบักสับปะรด
มีประมาณสามสิบหน่วย บัดนี้สิไปพาไปเบิ่งต้นสี่ปีแล้วพี่น้องสี่ปีว่า
นั่นแหละ
มีจักลูกเฮาไปเบิ่งว่ามีจักลูก พี่น้องมาเดี๋ยวสิพามาเบิ่ง ต้นสี่ปี
ก็สมตัว
ต้นสี่ปี
ก็สิส่งมันน่ะไปส่ง
เบิ่งว่า
ไปกินได้จริง
บอกว่า
ต้นสี่ปีสิจักหน่วย เพราะฉะนั้นทุเรียนเนี่ยสี่ปีก็ได้กินแล้วพี่น้อง ตาสะออนคัก
หน่วยดีเนาะ
มาเบิง
เอาเป็นโรคตัวนี้
พี่น้องเบิง
ว่าฉีดยาเป็นใบลา
เบิงเพีย
เชื้อรา
ไปนับเบิงลูก
น้ำมาทำมัน
สะออนคัก
ทุเรียน
พี่น้องมาเบิง
ฝนตกฉีดเรามันก็ลา
มาเบิง
คนตกดีนะ
พี่น้องเอ้
นี่เราตัวเคลื่อนในทุเรียน
ยเบิง
เตี้ย เดี๋ยวมาสังเกตนะมันเจ้าฉีดยายาใบมัน
งาม เบิงแน่
ทั้งใบทั้งราก
มาเบิงอันนี้หน่วยนี่แม่ พี่น้องเบิงเอาเปาะตะหักตะหัก
ที่เรา บางที่ฉีดไปหนึ่งวันสี่มื้อนี้ก็ต้องฉีดอีก
เบิงนี่ เบิง สองสองหน่วย
มันลา
น้ำยาว
ฉีดสองสามเที่ยกับมันลากนี่กัน
สามสี่ห้าหกเจ็ด
บอกว่า
แปด
ทั้งเสาทั้งแรงทั้งเสาทั้งแรง
พี่น้องต้นนี่สี่ปี
เอา
ทุเรียนสี่ปีมีแปดหน่วย
มาคนละแนวต้องเบิ่งพันอ่ะ
เบิง
นี่ดี
คนจองหมดแล้วลูกค้าจองหมดแล้ว
ครับ
ตาสะออนคักเนาะพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งต้นอื่นอีก เบิ่งสังเกตบ่ สมบูรณ์ สมบูรณ์ดี เนี่ย เนี่ย อันนี้ อันนี้ยังบ่ทันได้สุกยังบ่ทันได้ถึงเวลากิน เบิ่งสูงสูงส่ำนี้หนึ่ง พี่น้องเบิ่ง บ่ได้บ่ได้ต้นใหญ่เด้ เบิ่งส่ำนี้หนึ่งเบิ่งพี่น้อง เบิ่ง ตาสะออนคักบ่ เนาะ มื้อนี้พามาชมสวนทุเรียน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปใหม่ต่อไปอีกก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งสวนต้นไม้ต้นนั้นต้นนี้เนาะ เดี๋ยวให้เชิญพี่น้องติดตามคลิปต่อไปนะคะ บาย